ใช่ไหม ขอโทษที่ต้องใช้คำนี้ เพราะว่ามันเพิ่งคิดได้เลยจริงๆ อ่ะครบแล้วใช่ไหมคะสำหรับผู้โชคดีห้าท่านอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีนี้นะคะ เรียกได้ว่าทุกท่านค่ะ คุณเจมีไนน์โอ้โห มาทำให้หัวใจเราฟูมากๆ วันนี้คงนอนหลับสบายแล้ว อยากได้อะไรอีกไหม ให้เวลา สิบ วินาที
โหเร็วมาก
ไม่อยากให้ทำอะไรอีกไหม ทำอะไรนะ ทำเต้นมองนานๆได้ไหมคะ เอา
จะเอาแบบไหน
โอ้ตายแล้ว
แบบหล่อ ยากละ
แบบเอาแบบไหน ขอโทษ พอดีเราอะแอบไปอ่านในพวกแฟนคลับอะไร สองแบบอ่ะขอหลอกก่อน
โอ้โห รู้จักพี่แน็กชาลีไหมครับ
อ๋อ
My Idol เลย
เริ่มเลยไหม เอาเพลงด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> อ่ะได้ก็ได้ครับมา
เต้นมองนานๆใช่ไหมอ่ะตั้งกล้องค่ะทุกท่าน
ไม่แปลกก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยมา อะไรนะ แปลกอะดีแล้ว
ต้อง
ผมก็ว่างั้น
ตอนเต้นต้องยังไง ต้องขายหล่อก่อนแล้วก็ไปขายขำอย่างนี้ใช่ไหม เป็นเพลงอะไรนะคะ เพลงมองนานๆพร้อมไหมคะ
อ่ะ งั้นครึ่งเพลงผมหล่อครึ่งเพลงผมขำแล้วกัน อย่า
มีค่ะ เพลงพร้อม เริ่มค่ะ
เพลงพร้อมแต่ผมไม่พร้อมแล้วสิทำไงดี มันเข้าตอนไหนนะ
มันต้องมีท่อนฮุกไหม อันนี้ขายหล่ออยู่ไงขายหล่ออยู่ เออ โอ้ยไหนขายขำยังไงขายขำ เออ ขายขำแล้ว
เพื่อนผมนี่กุมขมับแล้ว
ยังไงนะคะ โอเคนะคะ
โอ้
ขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งค่ะ โอเคนะคะ